อันนี้คือเข้าที่เลยใช่ไหมครับ
อันนี้เหรอครับจริงๆแล้วคือคุณหมอบอกยังเนาะหมอ
ยังครับก็คือ
น่าจะอีกสัก
ประมาณ
2 เดือนได้ไหมเดือน
คือตอนนี้เราเพิ่งจะทำได้ประมาณ1 เดือน
ใช่
1 เดือนเนี่ยเนื่องด้วยว่าพี่ก็บอกว่ามีคนแบบอยากเห็นเยอะมากนะครับก็เลยคิดว่าเอ๊ะจริงๆมันยังไม่ค่อยพร้อมหรอก
ฮะ
เพราะว่าปกติเนี่ยจมูกคนเราเนี่ยนะฮะมันจะเข้าที่เนี่ยประมาณ 3-5 เดือน
อื
มันจะดีขึ้นอีกแต่ตอนนี้เองเนี่ยถือว่าโอเคแล้วสำหรับผมถือว่าโอเคแล้วผมเลยคิดว่าเออก็แล้วแต่พี่ก๊อฟสะดวกยังไงก็ได้นะฮะแต่มันจะเข้าที่ได้อีก
ม อืม คือเอา จริงๆอ่ะส่วนตัวตัวเองอึดอัดไงนึกออกป่ะคือแบบ ก็อยากจะไปนู่นไปนี่บ้างไง <laughs> ทีนี้ว่าแบบโอ้ต้องมาคอยหลบคอยระวังว่ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าเออหมอมันก็พอได้นะเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยเปิดไปเลยดีกว่าเวลาเราไปเดินนู่นเดินนี่คนก็จะได้แบบไม่ต้องแบบว่าใช่ไม่ใช่อะไรยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเพื่อนฝูงหรืออะไรเงี้ยมันถามมาเยอะมากแฟนคลับก็แบบว่าเม้นมาตลอดอะไรเงี้ยพี่ก็เลยรู้สึกว่าเอาล่ะประมาณนี้แหละแต่เดี๋ยวก็อีกสัก2 เดือนมันก็จะดีกว่านี้นะ
ถามถึงเหตุผลก่อนเลยค่ะ
ประมาณเนี้ย
อ่ะย้อนกลับไปวันที่ตัดสิน
ทำไม
ตัดสินใจว่าจะทำแล้วจะอยากได้หน้าใหม่แล้ว
ใจ ทำ อะไรคือแรงบันดาลใจดลใจ
มันมาหลายเหตุผลก่อนนะอันนี้ต้องเล่าก่อนว่าคือเหตุผลแรกเลยเนี่ยคือว่าคือบ้านพี่เนี่ยเป็นคนจมูกไม่ใหญ่ <laughs> บ้านพี่จมูกเล็กจมูกแม่พี่สวยจมูกพี่ชายพี่ก็สวยจมูกพ่อพี่ก็สวยแต่ว่าทีนี้เนี่ยไม่รู้มันจับพลัดจับผลูไงของพี่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆซึ่งตัวพี่เองพี่ก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าเมื่อสักประมาณสัก8 ปีอะประมาณนี้7-8 ปีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆพี่นีโน่มาทัก พี่โน่ทักก๊อฟมึงรู้ไหมจมูกมึงใหญ่ขึ้น เราก็เฮ้ยพี่บ้าบอจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็แบบว่าเออเราก็ไปดูรูปเก่าๆมันก็เออเหมือนมันใหญ่ขึ้นเว้ย แต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะเอาจริงแล้วอ่ะเพราะเราก็ไม่ใช่พระเอกอ่ะถูกป่ะแต่เราก็แบบว่าเออก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยจนมันก็เหมือนเวลาออกทีวีก็เริ่มมีคนล้อเยอะขึ้นเรื่อยๆเราก็เริ่มว่าเอ้ยสงสัยมันใหญ่จริงๆเว้ยเพราะว่าคนเริ่มสังเกตมากขึ้น จนประมาณ2 ปีที่แล้ว อยู่ๆแม่ก็ส่งไลน์มาหา แม่บอกว่าก๊อฟไปทำจมูกก็ดีนะลูก
แม่บอกเองเลย
<laughs> แม่ทักเองเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดแม่ทักแสดงว่าเอาจริงแล้วโดย inner แม่ไม่ค่อย happy ว่ะ
อืม
นึกออกไหมคือคนเป็นแม่อันนี้คือแบบเราต้องเปิดใจกันนะว่าคือคนเป็นแม่หรือคนที่เป็นพี่ชายพี่หรือภรรยาพี่เองอ่ะเอาจริงเวลาเราไปออกทีวีเราก็สนุกสนานตลกเฮฮาแหละแต่ว่าลึกๆเขาอาจจะแบบ เข้าใจ feel มากคือแบบอ้าวมีคนล้อลูกฉันว่ะเออเราถึงได้เริ่มมาสะกิดว่าวิอ๋อลึกๆแล้วแม่ก็ไม่ค่อย
อืม
happy ว่ะเพราะฉะนั้นในเมื่อมันแบบ ถ้าเกิดแม่รู้สึกขนาดนี้แล้วก็เราเองก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อีกมุม
ขอโทษค่ะ
<laughs> อีกมุมหนึ่งก็คือเราก็เวลาเราแสดงละครหรืออะไรอย่างเงี้ยครับคือเราก็รู้สึกว่ามันกวนเฟรม
ค่ะ
บางเฟรมเช่นมันเป็นฉากที่เราเล่นจริงจังมาก ฉากซีเรียสฉากร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าบางทีจมูกมันกวนการแสดงเราหนึ่งละ สองคือมันไม่ได้กวนแค่การแสดงของเรา มันกวนการแสดงคนอื่นด้วยนึกออกป่ะเวลาเราเล่นเนี่ยพวกนี้คือมันจะมีพระเอกนางเอกหรือใครก็ตามที่เล่นเข้าฉากกับเราอะแทนที่เขาจะโฟกัสการแสดงของคนอื่น บางคนเขาก็จ้องแต่จะขำจมูกเราไง เราก็เลยรู้สึกว่าโดยรวมแล้วมันก็ไม่ใช่ว่ะเพราะฉะนั้นในเมื่อมาถึงขั้นนี้แล้วก็ ทำเลยละกันก็ทำเลยมันจังหวะโควิดด้วยมันหยุดหลายวันด้วยเนาะแล้วก็ มีบางคนมาทักบอกว่าทำไมอยากเด็กลงเหรออะไรอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยขอบอกเลยนะครับว่าคนที่คิดอย่างเงี้ยคืออคติกับผมเหลือเกินคือคุณไม่รู้หรอกผมอายุ50แล้วนะ คนยังทักว่า30กว่าเนี่ยคือหน้ามันเด็กอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยจะบอกว่าการที่ทำจมูก นึกออกไหมการทำจมูกแล้วจะบอกอยากให้หน้าเด็กลงมันไม่ได้ช่วยอะไรผมขึ้นมาเลยเพราะว่าผมก็ทุกวันนี้50แล้วคนก็ยังไม่รู้คนก็รู้ว่า30กว่าๆตลอดอะไรอย่างเงี้ยคือ50แล้วฮะแต่ว่าคือเราทำเพื่อให้มันเหมาะสมกับใบหน้าเฉยๆแล้วก็เพื่อให้ที่บ้านสบายใจ แล้วก็เพื่อให้มันในการทำงานต่อไปในวงการบันเทิงเนี่ยมันจะได้แบบว่าโอเคไม่ต้องมีอะไรมาเป็นอุปสรรคในการแสดงเยอะมากเท่าไหร่
ไอตอนนั้นที่จมูกมันบวมมันบวมเพราะอะไรครับ
ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกแต่หมอบอกมันมีอะไรนะหมอมันเป็น
ขออนุญาตถอดแป๊บนึงครับ
ครับ
ก็จริงๆเนี่ย มันเป็นไปได้ครับสำหรับคนที่ถึงแม้ว่าจมูกเราหยุดเติบโตตั้งแต่วัยรุ่นเนี่ยแต่หน้าคนเราเปลี่ยนตลอดเราสังเกตว่าเราย้อนกลับไปดูรูปตอนเรา30ตอนเรา20หน้าเราเปลี่ยนจมูกก็เหมือนกันมันโตขึ้นได้ด้วยเนื้อที่มันใหญ่ขึ้นของพี่ก๊อฟผมไปเห็นเลยภาพในอดีตพี่ก๊อฟในจมูกเล็กแล้วมันโตขึ้นจริงแล้วมันก็เป็นปัญหาจริงว่ามันแบบคับขึ้นเรื่อยๆคับขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เลยควรที่จะต้องไปลดขนาดมันหน่อย
ฮะ อืม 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 อืม
ครับแล้วก็
มันเกี่ยวกับเราแคะไหม
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวแต่มันมีบ้างตรงที่ว่าถ้าเราแคะในรูมันใหญ่ขึ้นอันนี้เป็นได้แต่มันไม่ได้ทำให้เนื้อโตนะแต่เนื้อของพี่ก๊อฟเนี่ยโตแล้ว
อ่า
part จมูกของพี่ part ล่างเนี่ยมันโตแล้วมีเนื้อเยอะมากใหญ่มากเลยต้องบอกว่าเป็นงาน challenge ของผมจริงที่จะทำให้มันเรียวเล็กลงและได้สัดส่วนขึ้น
อ่า
คือแสดงว่าถ้าไม่ทำมันก็จะยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆโอกาส
มีโอกาสครับหรือหลังจากนี้เองสมมุติถ้าพี่ก๊อฟวัยผ่านไปมันอาจจะโตขึ้นอีกก็ได้นะฮะมันก็อาจจะโตขึ้นได้อีกหลังจากนี้ก็อาจจะโตขึ้นได้อีกก็ได้
อืม
อย่างนี้แสดงว่ากระบวนการขั้นตอนในการทำคือต้องขูดออกไหมครับที่เป็นเนื้อเยอะเกินออกมา
อืม
จริงๆมันเป็นเรื่องของการดีไซน์แล้วก็เทคนิคที่ผมเคยบอกในเบื้องต้นว่างานที่ก๊อฟคืองาน challenge มัน challenge ผมจริงๆเพราะว่า
อื ม
ปกติผมก็ทำจมูกทรงทั้งผู้ชายผู้หญิงได้อยู่แล้วการดีไซน์คนละทรงของพี่ก๊อฟผมต้องทำทรงผู้ชายแต่จมูกที่แบนทำให้โด่งง่ายมากต้องบอกเลยว่าง่ายมากดีไซน์ได้หมดจะ slope หวานโด่งปลายเรียวได้หมดแต่ของพี่ก๊อฟคือต้นทุนมาเยอะก็คือเนื้อใน part ล่างนี่มันใหญ่มากแล้วก็ตรงหัวตาพี่ก๊อฟไม่มีสันนะฮะถ้าดูรูปหน่อยไหม
อืม อ่าอ่าอ่า
ดูรูปนิดนึงดูรูปนิดนึงนะฮะก็อันนี้ถ้าเรามองด้านข้างเนี่ยนะฮะก็ตรงสันเนี่ยนะฮะพี่ก๊อฟไม่มีแต่ขณะที่ตรงปลายนะฮะของพี่ก๊อฟเนี่ยเนื้อเยอะ พอเนื้อเยอะเนี่ยมันใหญ่พอมันใหญ่ปุ๊บยิ่งเวลายิ้มพี่ก๊อฟยิ่งใหญ่เนี่ยเราไปทำให้มันเล็กลงไม่ได้มากนะฮะไปขูดไปอะไรก็ไม่ได้มันต้องอยู่ที่การดีไซน์ซิลิโคนให้เหมาะสมยกปลายขึ้นแล้วก็ตรงหัวตาเนี่ยเราต้องพยายามเหลาซิลิโคนให้ดูมนธรรมชาติไม่แห้งเป็นแท่งเพราะตรงนี้พี่ก๊อฟไม่โด่งถ้าทำโด่งปุ๊บมันจะดูเป็นสันเป็นลำๆเหมือนเอาดินสอมาวาง
เออ
ผมต้องดีไซน์ให้ตรงนี้มันค่อยๆไล่ความใหญ่จากตรงนี้มีเนื้อค่อยๆไล่เล็กลงเพื่อให้ปลายกับตรงนี้มันเป็นจมูกอันเดียวกัน
อืม
และออกมาแล้วเหมือนไม่ได้เสริม มันจะดูเนียนกว่าธรรมชาตินะฮะมันก็จะทำให้ไม่เหมือนเป็นไม้ตีกลองที่ตรงนี้เป็นแท่งๆมาเตี้ยๆพอมาโด่งปุ๊บเป็นแท่งแล้วตรงนี้เป็นลูกแล้วก็ลดขนาดเนื้อตรงนี้แล้วก็ที่สำคัญคือการลดปีกจมูกปีกจมูกของพี่ก๊อฟเนี่ยก็คือพอมองด้านข้างเนี่ยมันจะกว้างค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะนะฮะทีนี้มันก็เป็นงาน
อืม อ่า ฮะ
challenge ตรงที่ว่าความหนาของปีกเราทำให้เล็กไม่ได้แต่เราต้องลดขนาดมันลงและพยายามเย็บฐานให้มันบางลงนิดหนึ่งเราอาจจะช่วยได้ประมาณนี้แล้วก็รอดูว่ายุบบวมมันจะได้แค่ไหนแต่โจทย์สำคัญของพี่ก๊อฟก็คือว่าพี่ก๊อฟมาบอกผมว่าต้องไม่เสียความเป็นตัวตนต้องไม่เสีย character เพราะพี่ก๊อฟเป็นอาชีพนักแสดงซึ่งมันก็ยิ่ง challenge ไปอีกผมก็ต้องพยายามทำทุกอย่างให้มันดูโอเคลงตัวในหน้าพี่ก๊อฟแบบที่ยังเป็นตัวตนพี่ก๊อฟอยู่
ใช่เพราะว่าบอกหมอว่าถ้าหากว่าหน้าเราเปลี่ยนไปเลยอย่างเงี้ยเราก็จะขอผ่าหน้าหมอบ้าง
เดี๋ยวกันเลยพี่ อย่ามาหาผมเลยครับพี่
เออ
นอกจากจมูกมี
เออ
ฮะ
อะไรบ้าง
ก็มีตรงติ่งปากครับเมื่อก่อนเนี่ยคือถ้าเกิดเป็นแฟนละครกันจริงๆจะเห็นตลอดว่าคือผมเป็นคนมีติ่งปากตรงนี้เพ่ราะว่า
เนี่ย ใช
ตอนเด็กๆเนี่ยซนแม่บอกซนแล้วก็ปากเนี่ยไปกระแทกหัวเตียง แล้วแม่ก็กลัวเราเจ็บ แม่กลัวเจ็บแม่ก็เลยไม่ได้พาไปเย็บตอนเด็กๆพอไม่ได้เย็บปุ๊บมันก็เลยเป็นคีลอยด์มันก็เลยเป็นก้อนเนื้อติ่งๆอยู่ตรงปากเนี่ยฮะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลา
เนี่ย
คุณหมอเขาก็เลยบอกว่าอะไรไหนทำจมูกแล้วพี่ก๊อฟ เอาปากด้วยไหมล่ะ เราก็เลยถามหมอว่าเออเจ็บเท่ากันไหมล่ะ
อืม
หมอบอกว่าเออพอๆกัน ก็เออเอาดิวะ <laughs> ก็เลยทำแล้วคือมันไหนๆก็เจ็บแล้วอ่ะก็เอาให้มันเสร็จๆไปเลยแล้วก็คือผมว่าไอ้ตรงปากมันก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาของตัวเองด้วยนะคือเวลาเราถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย เวลาจะยิ้มใจคือคนสังเกตอ่ะอันนี้ตอบคำถามนี้ได้เลยด้วยว่าคนชอบถามว่าพี่ก๊อฟทำไมชอบถ่ายรูปนี้
อ่ะ
นี่คือรูปประจำเพราะว่าตัวเองมีติ่งปาก มีติ่งปากเวลาจะยิ้มแบบ ยิ้มอะไรเงี้ยมันแบบ มันไม่ได้ติ่งมันออกเวลาถ่ายรูปมันก็เลยต้องอย่างเงี้ยตลอดอะไรเงี้ยนี่ยังไม่ชินด้วยนะเดี๋ยวต้องพยายามไปยิ้มปกติด้วยเนี่ยเดี๋ยวต้องไปหัดอีกเพราะว่าเราก็ยังชินกับการแบบ อะไรอย่างนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยทำไปด้วย
ใช่ ก็มัน ใช่มันสามารถฝึกยิ้มได้ของพี่ก๊อฟก็จะมีปัญหาเรื่องแผลเป็น
ครับ
ที่ปากซึ่งเวลาหุบปากเมื่อก่อนผมดูละครพี่อ่ะผมจะเห็นแล้วพี่มันจะมีติ่งแลบๆมาฝั่งซ้ายเนี่ยถ้าดูรูปใกล้ๆเนี่ยจะเห็นชัดฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะใหญ่กว่าขวาซึ่งมันไม่เท่ากันแล้วเวลาพี่ก๊อฟหุบปากอาจจะเห็นเป็นอย่างนี้เลยไหนๆแล้วเราแก้แผลเป็นละผมก็เลยดีไซน์ให้มันเป็นเขาเรียกว่าปากกระจับแต่กระจับแบบที่เรียกว่ากระจับธรรมชาติคือไม่ใช่กระจับแบบเฟกออกมาแล้วดูรู้ว่าทำกระจับเหมือนสมมุติถ้าเราสังเกตแบบปากณเดชน์หรือปากมาริโออะไรเงี้ยเขาจะมีนิดๆเราทำแค่นั้นพอให้มันดูธรรมชาติเหมือนกับว่าเวลาเราหุบปากแล้วเนี่ยมันเหมือนยิ้มหน่อยๆมันจะดูมีเสน่ห์ขึ้นทั้งนั้นที่เราไม่ได้ยิ้มผมทำให้เป็นกระจับและทำให้มันเท่ากัน
ฮะ อืม
อันนี้คือข้างบน
ข้างบนครับข้างบนเราแก้เฉพาะข้างบนครับแก้เฉพาะข้างบน
ข้างบนมันจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งแน่นอนตอนที่ผ่าก็บอกหมอเหมือนกันว่ายังไงก็ตามอย่าให้หล่อกว่าณเดชน์กับมาริโอ เพราะมันก็ยังเป็นน้องเรา
เออ
พี่ไม่สามารถแย่งงานน้องได้ นะแบร์นะโอนะ เฮ้ยเรายังพี่น้องกันเว้ย พี่ก็บอกหมอเอาเบาๆเบาๆเบาได้เบาประมาณนี้ครับผม
ครับ
ณจุดนี้พอใจไหมคะพี่ก๊อฟ
ถามพี่พี่โอเคนะตอนนี้พี่แค่รอดูว่าเดี๋ยวอีกสักเดือน2เดือนมันจะลีนไปแค่ไหนแค่นั้นเองอย่างจมูกเนี่ยคือมันเล็กลงแล้วแต่ว่ามันจะลีนลงไปอีกเราจะรอดูว่ามันลีนไปแค่ไหนเท่านั้น
ค่ะ
ค่าคางด้วยก็ต้องเติมมา
คาง
ให้มันรับกับ
ใช่ครับก็คางเนี่ยเวลาผมดีไซน์จมูกดีไซน์หน้าเนี่ยผมไม่ได้ดูถ้าเฉพาะจมูกหน้าอย่างเดียวผมดูทั้งหมดสัดส่วนหน้ามันต้องเป็น1
ใช่ใช่
ใน 3ที่เท่ากันและทีนี้ของพี่ก๊อฟจะมีปัญหานิดนึงตรงเราจะสังเกตเวลาพี่ก๊อฟยิ้มพี่ก๊อฟชอบอ้าปากเพื่อให้ได้สัดส่วนหน้าดีขึ้นถูกไหมฮะ
อืม ใช่ใช่
ทีนี้เวลาหุบปากเนี่ยถ้าสังเกตรูปดีๆเนี่ยพี่ก๊อฟจะมีขากรรไกรล่างที่ค่อนข้างจะเล็ก แล้วก็มันจะมีคางที่หลุบไปถ้าลักษณะของผู้ชายเนี่ยการเสริมคางผู้ชายควรจะเสริมให้ดูเป็นธรรมชาติดูมีเนื้อไม่ใช่แหลมแบบผู้หญิง
อืม
พอมันมีเนื้อขึ้นมาปุ๊บมันจะทำให้คางที่ดูถอยหลังเนี่ยดูเติมมาข้างหน้าขึ้นแล้วก็ดูเต็มขึ้นซึ่งตรงนี้มันจะทำให้เป็นผู้ชายที่ดูแข็งแรง
อืม
แล้วก็คางเนี่ยเป็นเรื่องของโหงวเฮ้งด้วยโหงวเฮ้งก็คือโหงวเฮ้งในบั้นปลายชีวิตเนี่ยจะอยู่ part ล่างของคางและสิ่งที่เราได้ตรงนั้นก็คือว่าสัดส่วนของหน้าเป็น1 ใน 3ที่เท่ากันและมองมุมเฉียงมุมข้างมันก็จะดูดีขึ้นด้วย
อืม
อันนี้ก็คือไหนๆละคางเนี่ยเป็นอะไรที่หายเร็วหายเร็วทำแล้วหายเร็วแล้วเราทำให้เป็นธรรมชาติได้คนก็จะไม่รู้ว่าเราเสริมคางหรอก
อืม
ถ้าสังเกตนะตอนนี้ก็จะไม่รู้ว่าเสริมคาง
เออ
แต่ถ้าเราไปดูรูปเก่าเราจะรู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงเยอะถ้าเทียบกับรูปนี้มันจะเปลี่ยนแปลงเยอะแล้วก็สัดส่วนของหน้าเนี่ยมันดูโอเคขึ้น
ครับ
มันดูได้สัดส่วนขึ้นก็เป็นธรรมชาติไม่ได้ทำให้มันดูแหลมไม่ให้เป็นคางทรงผู้หญิง
อืม
เอานี้ตัดปีกจมูก
อ่า
ก็คือทำ
จ๋า
ปีกจมูก
สรุปตอนนี้ทำอะไรบ้างครับทำจมูก
ทำจมูก
ปาก
ตัดติ่งปากแล้วก็เติมคางเข้าไป
ปีกอะครับตัดไหมครับ
ตัดปีก
ตัดปีกแล้วที่ตัดปีกคือแบบว่าต้องบอกว่าต้องชมหมอเขานะหมอเขาเป็นคนที่แบบว่า
ครับ
คือเขาจริงใจอ่ะคือพอเราออกจากห้องผ่าตัดปุ๊บเขาก็เอารูปเนื้อที่ตัดมาให้เราดูเลย <laughs> ซึ่งเราก็เอามาได้ดูทำไม <laughs> คือก็กลัวจะแย่อยู่แล้วอะไรเงี้ยหมอเขาก็เอารูปมาให้ดูอะไรเงี้ยเนื้อที่มันตัดไปอะไรเงี้ยเราก็เห็น
ระหว่างทำมีความกลัวเกิดขึ้นไหมครับ
โอ้ยพี่กลัวตั้งแต่ก่อนเข้าอีกน้องเอ้ย
กลัวอะไรครับผม
คืออย่างนี้คือพี่จะบอกก่อนเอางี้ดีกว่าคือตอนเนี้ยรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าพี่ทำ hair serum ขายอยู่แล้วถูกป่ะคือขนาดตอนพี่ผมร่วงอ่ะพี่ยังไม่กล้าผ่าตัดปลูกผมเข้าใจป่ะนี่มันอยู่หน้าพี่อ่ะแล้วแบบว่าไม่มีการวางยาสลบอ่ะแล้วคือแบบ นี่ไงที่กูเห็นในหนัง มีไฟอย่างนี้ไงแล้วก็จะมีหมอมีพยาบาลอยู่รอบๆตัวกูไงอย่างเงี้ยแล้วก็จะมี ขอมีดหน่อยขอไอ้นั่นหน่อยอะไรเงี้ยเข้าใจป่ะคือเราเสพการผ่าทุกวินาทีเพราะฉะนั้นคืออย่าถามว่ากลัว กลัวมากและพร้อมที่จะเดินจากห้องผ่าตัดทุกวินาทีเพียงแต่ว่าณวินาทีที่หมอเริ่มกรีดลงมาแล้วเนี่ยคือเราแบบ สิ่งเดียวที่มันคิดได้คือตายแล้วไปไหนแค่นั้นเอง
นะจริงจริงๆพี่ก๊อฟใช่
คือมันเจ็บมาก
ไม่มันไม่เจ็บหมอเขาฉีดยาชาแล้วเข้าใจป่ะแต่เราอะคิดของเราไปไหนต่อไหนแล้วไงเพราะเราไม่เคยผ่าอะไรอย่างนี้ไงเพราะนั่นคือมันกลัวหมดแล้วคืออย่างเคสพี่เนี่ยมันไม่ได้ผ่าแค่อย่างเดียวเข้าใจป่ะคือการลุ้นของพี่เนี่ยคือนึกภาพตามก่อนนะเล่าแบบเร็วๆคือพี่ลุ้นการผ่าตัดจมูกนะ ตัดปีกออกนะ ลุ้นในการเอาไอซิลิโคนเข้าดั้งนะพอจมูกเสร็จปุ๊บอะ พี่ดันปวดฉี่ขึ้นมา
<laughs> ต้องลุกไปฉี่
พี่ต้องลุกไปห้องน้ำ แล้วพี่ต้องพยายามสะกดตัวเองว่าอย่ามองกระจก
<laughs>
เข้าใจ feel ไหมกูอย่ามองกระจกถ้ากูมองกระจกกูจะไม่กล้ากลับเข้าไปอีกพี่ต้องพยายามหลบหน้าหลบตัวเองอะไรก็ต้องไปฉี่แล้วพี่ก็ก้มหน้าก้มตาแล้วพี่ก็กลับเข้าไปใหม่เพราะคือแบบมันกลัวตลอดเวลาแล้วพอแบบตัดจมูกเสร็จพี่ต้องมาลุ้นในการแบบตัดปากต่อเงี้ยพอตัดปากเสร็จ พ้นไปอ้าวกูเหลือคางอีกมันแบบ เอาจริงพี่ว่าคนที่ทำศัลยกรรมเนี่ยพี่นับถือใจเขานะเอาจริงๆแล้วนะเพราะพี่มองว่าหนึ่งคือเขาน่าจะอยากแก้ไขปมของตัวเองถูกป่ะทุกคนที่ทำพี่ว่าไม่ได้แค่อยากสวยอยากหล่อคือบางทีเขาก็มีปมจากคนรอบข้างที่มาล้อเขาหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่ามีความพร้อมในเรื่องของฐานะการเงินหรือว่าเห็นคนนู้นคนนั้นมีเขาก็อยากมีบ้างแต่รู้ไหมว่าเขาต้องแลกมันด้วยความเจ็บปวดแล้วก็การวัดใจที่แบบว่าสูงมากเพราะนั่นคือพี่บอกเลยว่าคือถ้าถามพี่นะวันนี้พี่เข้าใจคนทำศัลยกรรมนะเข้าใจมากๆด้วยว่าคือเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง
แล้วพี่ก๊อฟได้ลบปมในใจลงหรือยังครับ
ของพี่โอเคเลยพี่โอเคแล้วเพราะว่าคือแน่นอนว่าตอนนี้แน่นอนว่าจมูกชัดเจนมันลงไปแล้ว แล้วก็ปากติ่งนี่ไม่มีแล้วใช่ไหมแถมเรายังได้เสริมตรง โงเห้
โงเห้ง
งตรงคางมาอีกมันก็ลงตัวหมดแล้วอะครับมัน
ครับ จริงๆหน้าพี่ก๊อฟที่เรียวขึ้นเนี่ยมันมีอีก factor หนึ่งซึ่งเมื่อกี้เราไม่พูดถึงก็คือว่าพี่ก๊อฟจะมีปัญหาเรื่องกราม
ครับ
ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ทีนี้พี่ก๊อฟอยากให้หน้ามันดูเรียวเล็กผมก็เลยเติมฉีดเป็น botulinum toxin หรือโบท็อกที่เขาเรียกกันเติมที่กรามสองข้างตอนนี้จะเห็นว่ากรามพี่ก๊อฟในหน้ามันดูเรียวขึ้น
ใช่
หน้ามันดูเรียวขึ้นหน้ามันดูผอมลงก็เลยสัดส่วนหน้าพี่ก๊อฟจากเดิมค่อนข้างกลมมันก็เลยกลายเป็นรียาวเพราะโบท็อกตรงนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของโบท็อกที่หางตา
ฮะ ครับ
เพราะของตาของพี่ก๊อฟเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องระยะระหว่างคิ้วกับตาค่อนข้างจะแคบมันจะเล็กๆอยู่นะฮะแล้วก็มีริ้วรอยเหมือนผมอะเวลาผมยิ้มผมมีตีนกาผมก็จะฉีดโบท็อกตรงหางตาเพื่อทำให้หางตามีริ้วรอยลดลงเวลายิ้มเรามั่นใจขึ้นอันนี้ก็คือเป็นอีกอันนึงนะฮะที่ทำก็คือฉีดโบท็อกหางตาแล้วก็โบท็อกกรามเพื่อให้หน้าเรียว
แต่ฉีดก็ไม่ได้ฉีดเยอะฉีดนิดเดียวเพราะว่าตอนฉีดเราก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำ
ครับ
เราลงมาจากห้องผ่าตัดเสร็จปุ๊บแล้วหมอก็บอกว่าฉีดโบท็อกหน่อยดีกว่านะซึ่งอยู่ในมือแล้ว
ที่หลังจากผ่าตัดเสร็จอะนะ
ใช่แล้วอยู่ในมือแล้ว
ไม่งั้นผมสั่งข้าว
<laughs>
คือ มันจะได้ออกฤทธิ์ไปเลยพร้อมกัน
จ้า จ้าแล้วแต่หมอแล้วล่ะ
ได้ส่งให้คุณแม่ได้ดูไหมครับว่า
คุณแม่เห็นแล้วคุณแม่เห็นคนแรก
คุณแม่ว่ายังไงบ้าง
คุณแม่โอเคแต่คุณแม่ก็ยังอยากให้เล็กลงอีกนะเอาจริงแล้วแต่ก็บอกแม่ว่าเดี๋ยวมันต้องรอให้มันลีน
3 เดือน
3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่โอเคแล้วแม่บอกเออดีดีเล็กลงนะลูกอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนย้อนกลับไปทำเอ้ยเดี๋ยวก่อนทำเราได้ไปดู โหเฮงไหมว่าเออยังไงบ้าง
โงเฮง เอาจริงๆผมเป็นคนไม่ได้ยึดอะไรตรงนี้เท่าไหร่นะแต่ว่าแบบมีบางคนที่แบบทักมาอะไรขอบคุณมากๆเลยมีบางคนบอกว่าตายแล้วก๊อฟพี่ก๊อฟไปเอาจมูกออกบานแล้วมึงเดี๋ยวมึงจนแน่
อ่ะ
เราก็แบบโทษนะครับพี่ผมเห็นจมูกบานแม่งจนตั้งเยอะตั้งแยะมันก็ไม่ใช่ว่าจมูกบานมันจะรวยมันไม่ใช่ทุกคนนึกออกป่ะมันอยู่ที่คุณทำมาหากินหรือเปล่าอย่างเราทำมาหากินมาตั้งแต่อายุ21อะไรอย่างเงี้ยเราเลี้ยงดูแม่มาตั้งแต่คุณพ่อเราเสียเพราะนั่นคือต่อให้จมูกเราเล็กลงจมูกเราบานไม่เกี่ยวถ้าผมคนขี้เกียจยังไงผมก็จนอยู่ดีอะแต่ผมก็ยังทำงานอยู่ทุกคนเห็นอยู่ตลอดเวลาว่าเบญจพลมันทำงานตลอดเวลาแล้วแต่ว่ามันจะทำอะไรเท่านั้นเองเพราะคือถ้าถามผมผมไม่ได้ยึดตรงนี้แต่ว่าอ่ะโอเคถามว่า
ใช่
ต้องถามว่าเราอยากให้หน้าเดิมมันอยู่มากกว่าหรือเปล่า
อืม
ประเด็นตรงนี้อันนี้คือเราต้องการ
อืม
ให้กอล์ฟ เบญจพลยังอยู่ไม่ได้แบบถึงขั้นแบบทำเสร็จแล้วแบบเฮ้ยใครวะอย่างเงี้ย
อืม
เราก็คงรับตัวเองไม่ได้เหมือนกันไงว่าเอาแล้วรูปในอดีตของฉัน
อืมอืม
ละครที่ฉันเคยเล่นไว้ตั้งกี่สิบเรื่อง แล้วกูเป็นใครอย่างเงี้ยเราคงรับอันนั้นไม่ได้มากกว่าเราถึงได้บอกหมอไว้ว่าหมอยังไงก็ตามเนี่ย หน้ากอล์ฟ เบญจพลต้องยังอยู่นะเพียงแต่ว่าให้มันเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นเท่านั้นเอง
ส่วนเรื่องโง่เฮงนี่ผมคิดว่ามันไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าผมเองก็เรียนโง่เฮงศาสตร์โง่เฮงฮวงจุ้ยผมเรียนมาหมดละแล้วผมก็พยายามดีไซน์ให้โง่เฮงมันดีขึ้น
อืม ครับ
แต่เรื่องของความเชื่อโง่เฮงเนี่ยต้องบอกว่าแล้วแต่อาจารย์แต่ละท่านซึ่งผมฟังมา 2-3 อาจารย์ไม่เหมือนกันเลยบางคนบอกว่าการทำศัลยกรรมเนี่ยถ้าโง่เฮงดีขึ้นโง่เฮงจะดีขึ้นตาม
อืม
บางอาจารย์บางท่านบอกว่าถ้าทำแล้วโง่เฮงดีขึ้นโง่เฮงไม่ดีขึ้นตาม
อืม
แต่ถ้าทำเสียจะแย่
อืม
กับอีกอาจารย์หนึ่งบอกว่าถ้าทำโง่เฮงดีขึ้นมันก็ไม่ดีตามแต่ถ้าทำเสียก็ไม่เสียเพราะโง่เฮงเป็นสิ่งที่กำเนิดมากับเราตั้งแต่ต้นเราไปทำศัลยกรรมอีก10หน้าโง่เฮงเรายังเหมือนเดิม
อ่า
แต่ในความเชื่อผมเนี่ยก็แล้วแต่ความเชื่อศรัทธาแต่ละคนแต่เราทำให้ภาพรวมของโง่เฮงมันไม่เสียก็พอละ
ครับ
ให้ภาพรวมของหน้ามันดูโอเคขึ้นก็พอ
อันนี้ทำทั้งหมดใช้เวลา
อ๋อนี่แหละ
ตั้งแต่จมูกยันคางยันฉีดโบท็อกซ์
ครับ โอ้ก็ต้องบอกว่างานพี่ก๊อฟเป็นงาน challenge มันยากหมดเลยด้วยโจทย์ทั้งหมดที่พูดมานะฮะจนพี่ก๊อฟต้องลุกไปฉี่หนึ่งรอบนะฮะเพราะว่าปวดฉี่ก็ไปฉี่เสร็จแล้วก็ทำความสะอาดหน้าใหม่ทำใหม่ ตอนทำจมูกผมใช้เวลาไปประมาณจมูกประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆนะก็แต่
อืมได้ได้
ไปจัดการกับเนื้อทำให้เนื้อมันยืดขึ้นโด่งขึ้นแล้วทำให้ปลายเรียวดีไซน์ซิลิโคนเอากระดูกหลังหูมาเสริมปลายเพราะกระดูกหูมาเสริมปลายจะทำให้ปลายดูมนมีเนื้อขึ้นโอกาสปลายบางใสทะลุในอนาคตลดลง
อืม
แล้วก็ตกแต่งปีกนี่ผมก็ต้องดีไซน์ให้มันดูเหมาะและเย็บยังไงให้ฐานปีกมันแคบ
ครับ
อันนี้ผมใช้เวลาไปประมาณ2ชั่วโมงนิดๆไหม2ชั่วโมงกว่าๆ2ชั่วโมงกว่าเสร็จแล้วปุ๊บมาทำคางอาจจะไม่ยากมาก ตรงปากก็ไม่ยากมากปากกับคางใช้เวลาอย่างละประมาณ40นาที โดยรวมก็ประมาณ3ชั่วโมงกว่าฉีดโบท็อกแป๊บเดียวครับโบท็อกก็ประมาณสัก20นาทีโดยรวมก็ประมาณสัก4ชั่วโมง4 ชั่วโมงเนาะประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้
เปิดเผยค่าเสียหายได้ไหมคะว่า
ค่าเสียหายอย่าไปรู้เลยจ้ะอย่าไปรู้เลยจ้ะให้มัน
<laughs> ถ้าเสียหายอย่ารู้เลยครับ อย่ารู้เลยครับ
ประมาณถ้าปกติถ้าเคสปกติ
เป็นความลับ ให้มันเป็นความลับของโลกนี้ไป
อ่ะไม่งั้นนะครับคุณหมอ
ฮะ
ถ้าใครอยากรู้ว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
เคสปกติ
ให้โทรมาที่หมอพูดเบอร์เร็ว
แคชเชียร์
ให้โทรมาที่ศูนย์อะไร
089 699 0666
โทรมาถามที่คลินิกครับแต่ละเคสของแต่ละคนมันราคาไม่เท่ากัน
ครับใช่
อันนี้ของพี่ก๊อฟคือโทษทีจ่ายหรือว่า same same กัน
แต่อย่าไปรู้เลย
กลมๆได้ไหมคะ
อย่าไปรู้มัน
เผื่อคนอยากเก็บตังค์มาทำตาม
ก็
อย่าไปรู้เชื่อพี่เดี๋ยวมันจะดราม่าประเด็นคือเดี๋ยวจะมีพวกดราม่านี่แหละเราเลยไม่อยากให้รู้เท่าไหร่
พี่ก๊อฟ
เดี๋ยวจะบอกทำไมไม่เอาเงินไปบริจาคโควิดพี่ก็จะบอกว่าพี่บริจาคไปเยอะแล้วน้องเอ้ย
ต้องทำอีกกี่งานถึงได้คืนคะ
อะไรนะครับนี่ ไอ้นี่เนี่ยสุดยอดเพราะฉะนั้นจ้างนะครับวันนี้จ้าง
ไม่งั้นพี่ก๊อฟคิดว่าการที่เราทำหน้าใหม่แล้วมันมีผลต่องานในอนาคตของเราไหมครับ
คือถ้าถามพี่
เพราะอย่างบางคนยังยึดติดว่าเอ้ยถ้าเป็น character เดิมหน้าเดิมก็จะจำได้ว่านี่คือกอล์ฟ เบญจพลแต่พอหน้าใหม่ ชีวิตเปลี่ยน
พี่ว่าพี่ต้องถามก่อนว่ารู้สึกว่าหน้าพี่เปลี่ยนไปมากไหม
ตอนนี้รู้สึก
ตอนนี้มันยังไม่ยุบไงครับ
ตอนนี้รู้สึกถูกไหมแต่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันจะกลับไปชินเดี๋ยวมันจะกลับไปชินหนึ่งสองคือว่า พี่ว่าการแสดงอะไรของพี่อ่ะมันเหมือนเดิมแล้วก็มันค่อนข้าง unique อยู่แล้วเพราะคือเล่นไปคนมันก็จำได้อยู่ดีแหละว่ากอล์ฟ เบญจพลสองนะสามคือก่อนที่เราจะไปทำอันนี้ ก่อนที่เราจะไปทำแปลงมันเนี่ยคือเรารับงานไว้แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณจะได้เห็นหน้าใหม่จากละครเรื่องใหม่เลยทันที
แต่ไม่มีอะไรที่ค้างไว้อยู่ใช่ไหมคะ
ไม่มีครับก็คือเราเคลียร์หมดแล้วเราถึงได้ทำ
continue เหรอ continue อ่ะพี่ก๊อฟในแง่บวกก็โอเคแต่ในแง่ลบเราเตรียมใจไว้ขนาดไหนกับการที่มาเปิดหน้าวันนี้แล้วคนมันต้องมีในกระแสในแง่ลบว่าทำทำไม ไม่ควร
พี่ไม่ได้แคร์พี่ไม่ใช้คำว่าไม่แคร์ด้วยคือพี่จะไม่สนใจคนพวกนี้เพราะพี่ คือเอางี้ก่อนพี่รู้สึกไงคนพวกนี้ก่อนดีกว่าพี่อโหสิกรรม เข้าใจป่ะคือพี่จะบอกว่าไม่ต้องอะไรมากนะทุกวันนี้นะพี่พูดอย่างนี้เลยนะ ขนาดพี่เบิร์ดยังมีคนไม่ชอบเลยถูกไหมณเดชน์ยังมีคนไม่ชอบเลย ดูมันทำบุญดิ มาริโอยังมีคนไม่ชอบเลย แล้วคนมันจะชอบกอล์ฟ เบญจพลทุกคนในประเทศไทยมันเป็นไปได้ยังไงวะเป็นไปไม่ได้พี่ถึงบอกว่าอโหสิกรรมได้แค่นั้นเพราะฉะนั้นคนพวกนี้เขามีปัญหาถูกป่ะเขาเห็นคนอยากมีอยากได้เห็นแล้วอิจฉาคุณจะทำอะไรได้นอกจากอโหสิกรรมเขาเพราะคุณไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำ แล้วก็ทำไมเขาถึงไม่ชอบคุณเพราะเขาไม่ชอบคุณอยู่แล้ว แล้วคุณจะเอาเวลาไปเสียเวลาเพื่อให้เขาชอบคุณเหรอคุณเอาเวลามาให้คนที่เขาชอบคุณดีกว่า คนที่เขาไม่ชอบคุณอ่ะยังไงเขาก็ไม่ชอบคุณเพราะนั้นอโหสิกรรมได้อย่างเดียว
คิดว่าลุคใหม่ของเราจะมีงานใหม่ๆเข้ามาไหมครับผม
งานใหม่ๆถามพี่อ่ะพี่ทำมาหมดแล้วนะคือมันทำมาหมดไม่รู้จะมีอะไรเข้ามา
เดินแบบ
โอ้โห ถ้าหากว่าหมอเขามีต่อขา พี่ก็เชื่อว่าเดินแบบต้องเข้าถูกไหม
เป็นงานสายใหม่ของเรา
เนี่ยพี่ต้องยึดแคทวอล์ก
เรียกว่างานขายหน้าตา งานขายหน้าตาเราต้องมา
มันต้องมาแต่หมอเติมขาไม่ได้ ไม่งั้นมันต้องได้แต่ว่างานในวงการบันเทิงพี่ทำมาหมดแล้วอ่ะพี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีงานอะไรใหม่ๆเข้ามาเหรอหรือถ้าถามว่ามีบทบาทใหม่ๆเข้ามาไหมมันก็เล่นมาหมดแล้วเหมือนกันอยู่ดีแน่นอนบทบาทส่วนใหญ่เล่นเป็นให้คนสนุกสนานเป็นตลกเฮฮาแต่ถามว่าบทดราม่าบทซีเรียสเป็นผู้ร้ายก็เล่นมาหมดแล้วเพราะนั่นคือถามว่าจะมีอะไรมาใหม่ๆไหมอ๋อแน่นอนอาจจะมีทางฮอลลีวูดติดต่อมา
ปิดประเทศอยู่ครับ
อาจจะมีเกาหลีติดต่อมา อันนี้พี่แต่พี่ต้องดูก่อนพี่ว่างหรือเปล่านะ
พี่ก๊อฟหลังจากนี้อยากจะทำอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
หลังจากนี้อะครับชีวิตยังเหมือนเดิมเลยครับพี่ก็กลับไปเล่นละครและคือคงกลับมาเล่นละครเยอะขึ้นใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็เว้นจากละคร ไประยะหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย
หมายถึงศัลยกรรมจะทำอะไรเพิ่ม
ออกศัลยกรรมเหรอไม่เอาแล้ว
ถามไม่เคลียร์ ถามไม่เคลียร์
บ้าบอ
ยังมีคิดว่ายังมีตรงไหนที่เราอยากจะ
ยังมีตรง
จุด
เติม
ไหนที่แบบ
ไหนที่รู้สึกว่าเติม
ไปหรืออะไรอย่างเงี้ย
ที่อยากจะทำอีกอะไรเงี้ยพี่
เต็มความสุขในวัย50ของเราได้
ในวัย50
คำถามนางงามมากครับพี่
พี่จะบอกให้นะว่าพี่ฮาสุดคือเรื่องอะไรรู้ไหมคือว่าเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วพี่ต้องมา recheck กับหมอใช่ไหมว่าโอเคอะไรยังไงบ้างแล้วไหมอะไรอย่างเงี้ยแผลเผลอเข้าที่ไหมระหว่างที่พี่ recheck กับหมอเสร็จปุ๊บก็จะมีเสียงเมียพี่โผล่เข้ามา หมอคะหมอว่าหนังตาพี่ก๊อฟเนี่ย หมอคะหมอว่าตรง ถามกูหรือยัง คือเราอะกลัวเจ็บเพราะนั่นคือถ้าถามพี่ว่าอนาคตจะทำอีกไหมคือไม่เอาแล้วกลัวเจ็บจริงๆ
แต่ภรรยาอยากให้ทำเพิ่มอีก
ก็ภรรยาเขาก็เหมือนแบบเขาได้ผัวใหม่อ่ะ ก็แลกกัน
แลกกันคือ
ยังอยากมีผัวเป็นโอปป้าอ้าวกูอบแล้วตอนนี้กูอบ
เขาว่ายังไงบ้างถูกใจเขาไหมครับ
จ๋า ถูกใจไหม
มาก ได้ผัวใหม่เนาะ
ได้ผัวใหม่
น้องป้าคนไหนคะ คนนี้ค่ะ
ดูซีรีส์เกาหลีนะอุ้ยไอคนนี้ก็หล่อไอคนนั้นก็ดีนะไอคนนั้นก็ดีก็ดี หันมาหาผัว happy
สุดท้ายแล้วถ้าคนอยากทำศัลยกรรมหรือว่าอยากเปลี่ยนอย่างนี้ต้องระวังยังไงหรือว่าต้องเตรียมใจขนาดไหน
จ้ะ อันดับแรกเลยคือเรื่องการเตรียมใจอันนี้คือสำคัญมากเลยคือถ้าหากว่าใจไม่พร้อมเนี่ย รอให้มันพร้อมจริงๆแล้วค่อยทำเพราะว่าคุณจะต้องดูแลตัวเองแบบ เหมือนคุณมีลูกคนหนึ่งอะแต่ว่าลูกคนนั้นอะมันกลายเป็นตัวคุณเองคุณต้องดูแลตัวเองทุกวินาทีตั้งแต่คุณตื่นนอนมาปุ๊บ คุณจะต้องระวังทุกอย่างเพื่อไม่ให้แผลคุณอักเสบคุณต้องเตือนสติตัวเองตลอดว่าอะไรที่มันจะทำให้แผลของคุณมีโอกาสฉีกหรือปริได้แล้วก็คุณต้อง ศึกษาทุกอย่างให้มันแบบว่าถ่องแท้ว่ามันแบบหลังจากศัลยกรรมแล้วหรือก่อนศัลยกรรมคุณต้องเตรียมตัวอะไรบ้างเช่นก่อนศัลยกรรมห้ามทานวิตามินกี่วันอะไรพวกนี้มันสำคัญหมดเลยหรือว่าหลังศัลยกรรมแล้วห้ามกินส้มตำปูปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้ใหม่ที่เราก็ไม่เคยรู้ไงว่าอ้าวหลังศัลยกรรมกูห้ามกินส้มตำปูปลาร้าอะไรประเภทเนี้ยคือมันศึกษาให้มันเรียบร้อยอะครับแล้วเมื่อพร้อมแล้วเนาะเมื่อพร้อมแล้วทั้งกายและใจ
กินได้พี่กินได้
ก็ค่อยทำ
มีเพื่อนเราในวัยเดียวกันมาปรึกษา
คุณหมอคะทำกับหมอสองเท่านั้นด้วย
ต้องทำกับหมอสองเท่านั้นด้วย
ขอบคุณครับ
มีเพื่อนในวัยเดียวพี่ก๊อฟแบบมาปรึกษาไหมคะพอเห็นพี่ก๊อฟทำแล้วอยากจะลองบ้าง
พี่จะบอกว่า แค่แฟนคลับเราเนี่ยก็ไดเรกจนแทบไหม้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็บอกก็มาคุยกับหมอสองได้เลยหมอสองใจดีอะไรอย่างเงี้ยมา consult ก่อนก็ได้ นะฮะเพราะนั่นคือจะบอกว่าถ้าหากว่าเรื่องพวกนี้ยังกลัวยังไม่กล้ายังลังเล consult ปรึกษาก่อนดีสุดเพราะว่าบางทีเนี่ยไม่แน่คุณอาจจะแบบไม่ต้องทำก็ได้นะหมอนะมันอาจจะมีวิธีอื่นๆที่ไม่ต้องผ่าตัดด้วยซ้ำแต่ว่ามาคุยกันก่อน
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ใช่ก็สามารถมาคุยได้คือความเชื่ออะไรบางอย่างอาจจะผิดสมมติเมื่อกี้พี่พูดเรื่องตำปูปลาร้าเนี่ยจริงๆทานได้สำหรับผมนะไม่ได้ห้ามการทาน
ครับ
ปูปลาร้ามันไม่ได้เกี่ยวแต่ถ้าแอลกอฮอล์หรือว่าอะไรที่ยาที่มีผลต่อการแข็งตัวของเลือดแบบนี้ไม่ได้ ก่อนผ่าเดี๋ยวเลือดออกเยอะบวมเยอะช้ำเยอะนะฮะแต่ก็ต้องขอเตือนคนที่อยากจะทำศัลยกรรมจริงๆนะฮะว่า
อืม
เหมือนที่พี่ก๊อฟพูดเมื่อกี้เลยโดยสรุปก็คือว่าคิดให้ดีก่อนทำนะฮะอย่างน้อยสุดเนี่ยเราต้องรู้ว่าผลข้างเคียงมันมีอะไรบ้างของพี่ก๊อฟอาจจะเป็นอะไรที่โชคดีไม่ได้มีปัญหาเรื่องภาวะแทรกซ้อนยุบลงและได้ผลตามที่น่าพอใจแต่ก็มีเยอะเหมือนกันที่พลาดไปทำแล้วเกิดปัญหานะครับดังนั้นเนี่ยศึกษาให้ดีถึงภาวะแทรกซ้อนต่างๆก่อนถ้าอยากจะทำนะฮะแล้วก็ต้องศึกษาด้วยว่าคุณหมอที่ทำมีประสบการณ์เพียงพอไหมเพราะบางครั้งเนี่ยปัจจุบันก็จะมีคลินิกเยอะที่ไม่ได้เป็นแพทย์เฉพาะทางแล้วก็จะเกิดปัญหาตามที่ข่าวๆที่เราเห็นกัน
อืม อืม
นะพอทำปุ๊บบางทีไม่ได้อย่างใจหรือคาดหวังสูงเกินไปมันก็จะเกิดปัญหาตามมาอีกนะฮะแล้วนอกจากนี้เนี่ยถ้าเรา มั่นใจในตัวเองอยู่แล้วว่าเอ้ยเราโอเคบุคลิกภาพเราโอเคอยู่แล้วเราไม่มีปัญหาเนี่ยศัลยกรรมไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะฮะอาจจะอยู่ของเราไปแต่งหน้าสวยๆหล่อๆมันก็พอใจละแต่ถ้าอยากจะทำจริงเนี่ยก็ให้ปรึกษาก่อนนะฮะก็สามารถเข้ามาปรึกษาก่อนอย่างคนไข้ผมบางเคสเนี่ยเข้ามาปรึกษาเนี่ยผมไม่ใช่ว่าจะทำให้ทุกคนนะฮะผมต้องดูก่อนว่าคุณหมอที่จะทำหรือเปล่าหรือบางครั้งก็ตามถ้าหากว่า
อืม
ต่อให้คุณทำจากที่อื่นมาแล้วมาปรึกษาอยากจะแก้ถ้าผมว่ามันดีอยู่แล้วผมก็อย่าทำอันนี้ดีแล้วสัดส่วนหน้าคุณดีแล้วอันนี้ไม่ควรทำทำไปยิ่งเละยิ่งเสียหรือถ้าทำไปแล้วได้ผลดีนิดเดียวไม่คุ้มกับความบวมนานค่าใช้จ่ายต่างๆผมก็แนะนำว่าให้ทำดังนั้นเนี่ยก่อนทำก็คิดให้ดีๆก่อนครับ
อืม ครับ โอเคนะ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากเลยขอบคุณมาก แล้วมีใครจะลงชื่อทำกับหมอเลยป่ะ